สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน ลุงป้าอานาบ่าวนาสาว พี่น้องปองไปสุกูทุกคนผู้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี พี่น้อง บัดนี้สุดดาว วี ไอ พี ออกอากาศต่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่บ่เก่งพี่น้องว่ามันได้ดาวได้รูดหนึ่งให้นี่ล่ะ นี่ล่ะ มื้ออื่นเช้าเอาไม้พี่น้องกลับขึ้นมาใหม่ละมาแก้มือแล้วพี่น้องเด้อมื้ออื่นเช้าสิแก้มือให้ดอก เช้านี้บ่เก่งอะล่ะ ขออภัยมาหลายๆพี่น้อง มันก็ธรรมดาเนาะก็ มีเขามีหลุดนะธรรมดาละพี่น้องเป็นการคำนวณเนาะ ก็บ่หลุดดอนดอกพี่น้องบ่หลุดหมดดอกเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็มาแตกแล้ว สุดดาว แต่สุดลาวสามัคคีดีอยู่เดินดีอยู่ สุดดาว บ่เก่งพี่น้อง สุดดาวกับบ่มันลาวประตูไส้ก็บ่ทันได้เบิ่ง จะเก่งบ่เก่งเอาเอาสุดดาวก่อนพี่น้องจังว่ากันเนาะ ลาวประตูไส้สิเป็นจังไดเบิ่งดาวก่อน ดาวผสม ประสบความสำเร็จบ่ดาวประสบความสำเร็จกะ เบิ่งลาวต่อลาวประตูไส้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ดาวนี่สิสำเร็จมื้ออื่นเช้าแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วล่ะขึ้นมาคือเก่า เคยไปเคยอยู่ดีก็สิดีแล้วพี่น้องมื้อ ไปมือเดียวแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็กลับมาดอกมื้ออื่นเช้านี่เอาพี่น้องไปเบิ่ง ดาวสุดดาวก่อนเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องไปบ้านนี้ มาเบิ่งดาว วี ไอ พี ต่อพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ดาว วี ไอ พี มือ เช้านี่บ่เก่งพี่น้อง สี่ดาวได้ดาวเดียวพี่น้องได้รูดเดียวพี่น้องเอ้ยบ่เก่งบ่เก่ง ขออภัยหลายๆมาณที่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเอาใหม่มื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิว่าเอาคือมีไล่กระเบื้อง ลงมาอยู่ข้างล่างพี่น้อง อยู่ข้างบนมันเอาก็เลยลงมา เบิ่ง หน้า ไม่ เบิ่งไล่กระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะลงมาอยู่ชั้นล่าง ก็เลยเป็นจังสี่บ่อยู่ชั้นเทิง เอาพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งวันที่ ยี่สิบเก้ากับเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาก่อนของเราสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะไอ้ของลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดลาว วี ไอ พี หลุดไป ลา ดาวอเมริกาบ่แม่นลาวแม่ดาวอเมดาว วี ไอ พี หลุดไป ดาวอเมริกาก็หลุดไปลงติดลาวดุนโดนเราพี่น้องเนาะ ดาวสตาร์ก็หลุดไป ดาว เอ ไอ ดาว เอ ไอ ก็หลุดไป มาฮอด นี่อย่างละบาด มาหอดดาว ดาวโจน เอ ไอ ดาวสตาร์ เด่นเก่าล่อง ดาวสตาร์กับลุดดาว ไอ้โจรพี่น้องดาวโจร คู่วิ่งเด่น เก็ดล่องเก่าเข่าเก่าแล้วพี่น้องได้เก้า ได้เก้าแปดพี่น้องจับเก้าเก็ดเป็นเก้าแปดได้ดาวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอาบาทนี้มาเบิ่งของ วันที่ มีสิบเก้าเลยพี่น้องได้ดาวเดียว เขาดาวเดียวพี่น้องขออภัยหลายๆบ่เป็นหยังเอาไหม เขาดาวเดียว จัดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วยับกล่องจังหน่อยก่อนกล่องอยู่สูงโพดพี่น้อง บ่ถึงเขียนบ่ถึงมือ ยับลงอีก ไกลกล่องโพดนี่ ไกลมือ มันไกลกล่อง ดาว วี ไอ พี จับคู่วันที่ยี่สิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดจับคู่ สองสาม ห้าสี่ ห้าหก วิ่ง ห้าหกวิ่ง ห้าหกวิ่ง กลมห้าหก ร่องหาสี่ ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นหาร่องหก ดาวอเมริกา ดาวอเมริกา จับคู่ สี่ห้า แปดสี่ แปดสาม วิ่ง แปดสามวิ่ง แปดสามวิ่ง กลมแปดสาม ล่องแปดสี่ ล่องสี่ห้า คู่วิ่ง เด่นสาม ล่อง แปด ดาวโจนส์ เอ ไอ ดาวโจนส์ เอ ไอ จับคู่ สองห้า สองสาม เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง สอง วิ่งสองสาม สองสามวิ่ง กลมสองสาม สองห้า เรื่องเก้าศูนย์ วิ่งเด่นสาม ร่องสอง ดาวสตาร์ ดาวต้นมามาเมื่อนี้พี่น้องนี่ก็ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ สตาร์จับคู่ จับคู่ดาวสตาร์ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์กลม เก้าแปดล่อง เก้าเจ็ดล่อง คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ กลุ่ม หก ศูนย์เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ห้า เบอร์โทรเบอร์กลุ่มละพี่น้องโทรก็ได้เข้ามาในกลุ่มก็ได้เข้ามาในไลน์ก็ได้ ผู้ใดบ่อยากเข้าไลน์ก็โทรธรรมดา บ่อยากเข้าไลน์เข้ากลุ่ม นี่ละ โทรมาเลยเบอร์นี่ละพี่น้อง มาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน ดาว วี ไอ พี วันที่ยี่สิบเก้า กันยาสองห้าหกแปด จับคู่ สองสาม ห้าสี่ห้าหก วิ่ง ห้าหกกลมห้าหกล่องหาล่องสองสามล่องหาสี่ คู่วิ่งเด่นหาล่องหก ดาวอเมริกา สี่ห้าแปดสี่แปดสาม วิ่งแปดสามกลมแปดสามล่องสี่หาล่องแปดสี่ คู่วิ่งเด่นสามล่องแปด ดาวโจน เอ ไอ สองห้าสองสามเก้าศูนย์ วิ่งสองสามกลมสองสามล่องสองหาล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามล่องสอง ดาวสตาร์ เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องเก้าเจ็ดล่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อเงินไหลน่องทองไหลมาพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พบกันใหม่วันที่ สามสิบคนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี